มิสแกรนด์สระแก้ว 2024 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกอันดับแรกก่อนเลย
ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นจนปากสั่นเลยค่ะ
คิดไหมว่าจะมารอบลึกๆขนาดนี้
คิดค่ะ เพราะว่าหนูตั้งใจมาก
ได้เลยนะฮะอยากให้ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็แม่ๆนางงามที่คอย support เราอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะดรีมก็ขอขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อขอบคุณครอบครัว และทุกๆคนที่คอยผลักดันไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ต่างๆ ที่คอยสนับสนุนดรีมมาตลอดนะคะ ขอบคุณมหาสารคาม SBTFC ค่ะ ขอบคุณร้านเพชรเล็กนะคะ ที่ช่วยดรีมในวันนี้ จนดรีมได้มาเป็นมิสแกรนด์สระแก้ว 2024 และดรีมขอขอบคุณด้อมเล็กๆของดรีม แต่เต็มไปด้วยคุณภาพค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณหนึ่งคนนะคะ ที่เขาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ดรีมคนแรกเลยคือน้องนินจาจากจังหวัดสระแก้วทำให้ดรีมมุ่งมั่นและตั้งใจบอกน้องค่ะว่าดรีมจะเป็นมิสแกรนด์สระแก้วให้น้องให้ได้ค่ะ
ได้เลย
แนะนำเกลกับไข่มุก
แล้วเราเกลก่อนเลยต่อเลย
สวัสดีค่ะ เกลนิชารีสกิจประเสริฐรองอันดับ1มิสแกรนด์สระแก้ว 2024 ค่ะ ก็รู้สึกว่า เราก็เต็มที่แล้ว แล้วก็ได้รองอันดับหนึ่งมาค่ะ ก็ไปต่อแน่นอน ยังไงก็ต้องได้เข้ากองใหญ่ปีนี้ค่ะ
ไข่มุกต่อเลย
สวัสดีค่ะ ไข่มุกปนรัตน์พนิษฐ์สิรินันท์ค่ะ รองอันดับ1มิสแกรนด์สระแก้ว 2024 ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจกับดรีมด้วยค่ะ เพราะว่าเราแบบก็อยู่ด้วยกันมาหลายเดือนค่ะสนิทสนมกันดี
ตอนจับมือคุยอะไรกันบ้างไหม
จ้ะ อ๋อบอกว่าไม่
บอกว่าเป็นใครก็ได้
เป็นใครก็ได้ค่ะ
ดรีมขอขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะ ที่ เขามาหลังจากที่ทีแรกดรีมมาโดยไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ แต่พี่เลี้ยงเล็งเห็นความสามารถและศักยภาพของดรีมเขาถึงได้ขอเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงและดรีมก็เต็มที่ให้กับเขามากๆค่ะ และวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ
แล้วยังไงคือเราดูแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะมีจุดอ่อนหรือต้องการเพิ่มเติมอะไรอีกไหมเพื่อสู่เข้ามงใหญ่ครับ
ดรีมคิดว่าดรีมสามารถเติมเต็มทุกอย่างได้มากเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
แล้วน้องเกลกับน้องไข่มุกมีอะไรที่จะบอกคุณดรีมไหมครับว่าจะเพิ่มเติมหรือว่าจะส่งเสริมอะไรให้น้องเขาไปสู่มงใหญ่ไหม
ก็สู้ๆค่ะ
ก็เชียร์เพื่อนค่ะ เราเป็นทีมสระแก้ว 2024 แล้วค่ะ
แล้วเป็นไงไข่มุกนี่คือจะไปต่ออะไรที่ไหนอะไรไหม
ยังไม่มีอัปเดตค่ะ ก็แฟนๆรอติดตามค่ะ
ครับก็ต่อจากนี้ไปก็คือขอบคุณในส่วนของกองเชียร์ด้วยวันนี้ทั้งเกลทั้งไข่มุกด้วยมีกองเชียร์มามากมายเลย
ก็ขอบคุณนะคะ แฟนคลับที่ support ตลอดค่ะ support มุกไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตามค่ะ ก็ลุยต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณ
เกล
เก่งมาก
แฟนคลับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยคือทุกคนส่งกำลังใจมาให้อย่างล้นหลามวันนี้ก็คือเสียงเชียร์ดังมากคือแข่งแบบมีความสุขมากจริงๆค่ะ
แล้วยังไงก็คือทางไข่มุกก็มีได้รางวัล Popular Vote ด้วย
ค่ะ
พูดถึงเรื่องรางวัล Popular Vote เล็กน้อย
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้อมค่ะวินแซบนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะโหวตคนละทุกคนละหน่อยค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้ได้แบบว่าเข้ามา fast track ค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนสนับสนุนเลยค่ะ แล้วก็ที่บ้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องดรีมอยากจะขอบคุณใครอีกไหมครับ หรือว่าพูดถึงวันนี้ที่คนที่มาเชียร์ในวันนี้ด้วยครับ
ดรีมอยากขอบคุณแม่ค่ะ แม่หนูขี่รถทัวร์มาจากจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ แล้วหนูก็ ดีใจมากที่แม่มา
ครับ โอเคแล้วยังไงนี้เราจะเตรียมการยังไงในมงใหญ่แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ก็
นะครับ
เจอกันที่ใหญ่ฮะขอบคุณค่ะ
เจอกันนะคะ
ขอบคุณมากครั
ค่ะ
บ
อินเสิร์ต